ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเล่าความฝันกับพ่อหนูเนาะค่ะท่านผู้ชม พ่อหนูนี่เพิ่นฝันเห็นเด็กน้อย ฝีแฝดเพิ่นว่านี่ค่ะ เพิ่นว่าผีแฝดเพิ่นว่าเนาะค่ะ เป็นเด็กน้อยสองคนเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ให้หายาเพิ่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็ยาไปใส่เพิ่นก็ให้หาเพิ่นเอิ้นว่า อีหยาเพิ่นว่าเนาะค่ะแต่ภาษา ภาคกลางเฮาก็ว่าแม่ย่าเนาะค่ะเนาะแต่ภาษา อีสานเพิ่นก็ว่าอีหยาเนาะค่ะ อีหยาเพิ่นว่า ค่ะเพิ่นถามหาแม่ย่าเพิ่นเนาะค่ะ คันเพิ่นเห็นแม่ย่าแล้วเพิ่นก็ เศร้าไห้เนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เศร้าไห้เพิ่นก็หนีเนาะค่ะกับความฝันของพ่อโน้ตสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เข้าก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของพ่อหนูพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อหนูสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อหนูค่ะ
ะคุณพ่อ
ค่ะวันนี้ก็เลยลงมาติดตามหนึ่งเล่าความฝันกับพ่อหนูเนาะค่ะว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะ กับพ่อหนูนี่ฝันจังไดเนาะค่ะเนาะ เราให้ท่านผู้ชมรับฟังนะคะ
เออ <coughs> ฝันเห็นเฮียนเก่าครับ
ค่ะ
เฮียนเก่าในบ้านนี่มันเป็นเฮียนหลังสูงนะมันเห็นเด็กน้อยยืนไห้อยู่ทั้งเฮียนนะครับ
อืมค่ะ
เฮียนก็เฮียนที่มันเฮียนสองสันนี่ละมันเฮาเคยไปนอนเทิงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เฮียนสองสันเด็กน้อยยืนไห้อยู่เทิง เด็กน้อยผีแฝดนะครับมันเป็นครู
อื
เล็กหน่อยเป็นครู
ม
เด็กน้อยเป็นครู
ครูชายหรือครูหญิงค่ะ
ผู้หญิงครับ
โอ
อืม้ครูหญิง
เด็กน้อยผีแฝด
เด็กน้อยผู้หญิง ผีแฝดสิประมาณ14
ค่ะ
15 ปีนี่แหละมันคนใหญ่เติบอยู่น่ะนะ
ค่ะเพิ่นก็ใหญ่
ค่ะ
บ่เป็นเด็ก
ค่ะ
เนาะค่ะ
น้อยแห้งปานใด
ก็เป็นสาวแล้วเนาะ
เป็นสาวน้อยเป็น
ค่ะ
สาวซ้ำนอก
สาวน้อย
ค่ะ
เป็นผีเนาะคุณพ่อเนาะ
สงสัยว่าเขายืนไห้อยู่นั่นตัวเลยถามว่าสู้ไห้เฮ็ดหยังอ่ะนางตัวว่า
ค่ะ
ค่ะ
อีหยาอีหยามันว่ามันก็บ่บอกว่าอีหยาเป็นหยังนะ
อืม
ค่ะ
ตัวก็เลยว่าอีหยามันตายบ่ตัวว่า
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็บ่ปาก
ค่ะ
บ่ทันโดนอีหยาผันมาบัดมาทางลางยังมาทางลางพี่
ค่ะ
ค่ะ
ตัวก็เลยคุยไปไสมาเลยเด็กน้อยไห้น้ำอยู่ตัวว่า
ค่ะ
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 ถามยายนั่น
อียานี่ก็หมายถึงว่าแม่ยาเนาะ
ค่ะ
แม่ยา
ค่ะ
คือแม่
เป็นแม่ของคุณพ่อ
คือ เป็นแม่เฒ่าครับแม่เฒ่า
โอ้เป็นแม่เฒ่า
ค่ะ
แม่
เป็นแม่
โอ
เฒ่าเป็นแม่
เฒ่า
้ฝันเห็นแม่เฒ่า
เฒ่า ผู้เราตายอยู่เฮียนหลังนี้ล่ะ
อื
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มค่ะ
ผู้ที่เพิ่นตายอยู่เฮือนหลังนี้
อยู่เฮียนหลังนี้ล่ะ
จะว่าเด็กน้อยสองคนนั่น ปรากฏเคยเห็นหน้าบ่
บ่เคยเห็นครับ
หรือว่าอาจสิเป็นผีคือกันค่ะ
หรือเขาเป็นมันเกิดใหม่เด็กน้อยรุ่นใดก็บ่ฮู้แล้วจักลูกไผหลานไผบ่ฮู้น่ะนะ
แต่ว่าหันบ่มีชีวิตแม่นบ่คุณตา
บ่มีแต่ว่าเขายืนไห้อยู่น่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บาดพอดีเห็นแม่ใหญ่แล้วเขาก็หนีไปเลยบ่เห็นอีกนะครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
พอแม่ใหญ่ก็บ่ได้บอกเราก็บ่ได้ถามหยังแม่ใหญ่ก็บ่ได้คุยนำ
เลาก็บ่ได้เว้าหยัง
บ่ได้เว้าหยัง
ค่ะ
จักว่าไปไสแต่ว่าคันเห็นแม่ใหญ่นี่ก็หนีไปเลย
เออแต่ว่าแม่ใหญ่เรานุ่งสุดเขียวๆนะ
อ๋อ อืมนุ่ง
แต่ว่าเพิ่น
เสีย
ชุดสีเขียว
เอิ้นอีย่าบ่
เออเขาเด็กน้อยหมู่นั้นเอิ้นอีหยา
ค่ะ
อืม
อีญาอีญานี่ความหมายนี่ของภาคอีสานเฮาเนาะ
อืม
ค่ะ
กะ
ค่ะ
อืม
สิฮักหลายคือจัง
ฮักหลายเติบอยู่ดอกเออ
ยกตัวอย่างคืออีพ่ออีแม่
แม่นอีพ่ออีแม่
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะเป็นคนไทยก็คุณพ่อคุณแม่คือเก่า
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
นับถือแบบว่าฮักแห้ง
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ขาดบ่ได้บ่เห็นก็ถามหา
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
เออ
<laughs> แม่นอยู่ดอกเด็กน้อย
ค่ะ
หรือว่าไปไสก็ต้องนำ
เออเออเออ
ค่ะ
ติดหลายว่าซั่นซะ
เอออืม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 
ค่ะ
ค่ะ
คันอีญาอีญาเนาะ
อืมอืม
ค่ะ
แม่น
บ้านนี้เพิ่นก็ยืนให้อยู่สั่นเทิงแม่นบ่
อยู่สันเทิงครับ
อืม
อยู่
บ้านนี้
ค่ะ
เทิงเฮียนสันเทิง
ผู้ย่าอยู่สั่นล่าง
หญ้าอยู่ล่างอยู่ดินเลยครับ
อยู่ขี้ดินเลย
เอออยู่ขี้ดินเลย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
บ่
หญ้ากำลังมา
เพิ่นเป็นบ้าน
ค่ะ
อันโบราณบ่ค่ะ บ้านนี่
มัน
บ้านสองชั้นแต่ว่าก็เป็นไม้เนาะค่ะเนาะ
เพราะว่ามันเป็นบ้านยกขึ้นเฮานอนเทิงแต่ว่าพื้นปูนนี่มันสิบ่มีพื้นปูนนะครับเป็นพื้นเสาตั้งขึ้นซื่อๆนะ
อ๋อแบบ
ค่ะ
อ่า
ว่าบ้านโบราณเนาะ
สั้นสูง
เออบ้าน
สมัยตะกี้เนาะก็สิเป็นดินเนาะ
เออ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 เป็นดินครับ
สั่นลุ่มเป็น
ค่ะ
อืมอืม
ดิน
ค่ะ
แต่หลังเราตายไสแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
สมัยตะกี้บ่เห็นปูนกันดอกเนาะ
บ่ <laughs> บ่เห็น
ค่ะปูนก็สิจักเป็นจังไดก็บ่จัก
เออ
บ่มีดอก
แม่นบ่มี
แต่ว่ามีอยู่ดอกแต่มัน
อืม
บ้านนี้
เข้าบ่ถึง
พ่อจะเพิ่นเห็นย่าเพิ่นได้เว้าหยังกับย่าบ่
บ่ได้เว้าเลยครับบ้านก็ผมก็คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้กับย่ากับหยังแล้วก็ถามว่าเจ้าไปจังไหนมาจังไหนหลานให้น้ำอยู่เด็กน้องมันก็หายไปเลยนะครับ
ค่ะ
หายไปเลย
หายไปเลย
ค่ะ
หายไปเลยบาดนี้
ตัวมาจากเทื่อเนาะไม่นี่
คุณย่านั่นหายไปเลยบ่คุณพ่อ
อื
คุณย่านั่นแหม
มคุณ
ย่าเพิ่นนั่น
ที่อยู่ข้างล่างนั่น
ก็อยู่ข้างล่างเพิ่นก็หนีบ่
ครับเพิ่นก็หนีไปคือกันครับ
หนีไปคือกัน
โอ
หนีไปคือกั้น
เพิ่นก็หนีไปคือกัน
เออ
คล้ายๆว่าเด็กน้อยสองคนนี่นำมาหาเนาะ
อืม
นำมาหา
จังหวะ
ค่ะ
<coughs>
บาดนี้ย่านั่นก็บ่ได้เว้าหยังคือกัน
บ่ได้เว้าครับ
แต่ว่า
อืม
ผู้ย่านี่อยู่ทางล่าง
อยู่ทางล่าง
ผู้เด็กน้อยฝาแฝดผีฝาแฝดสองคนนี่อยู่เทิงๆแต่ว่าคุณย่านี่ก็เสียชีวิตไปแล้ว
อยู่ทางเทิงทางเฮียน เสียไปแล้วช่วงเราเสียนี่มันก็75ปีนะช่วงเรา
อื ม อืมค่ะ
ค่ะ
เสียนะ
ค่ะ
ค่ะ
75 ปี
เออ 75 ปี
บ้านนี้หลานนั่นก็บ่มีชีวิตเนาะ
เออหลานก็บ่มันบ่ฮู้มีชีวิตบ่มีชีวิตแล้วหลานก็สิประมาณ14
เพราะว่าบ่เคยเห็น
15ปีอยู่ดอกครับ
แต่ว่าบ่คุ้นหน้าคุ้นตาเนาะ
บ่ครับบ่คุ้นครับ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นผีที่นำเพิ่นมานั่นน่ะเนาะ
สงสัยสงสัย
ค่ะ
ที่เพิ่นอยู่ภพภูมิ
เพิ่นอยู่เทิงหมดเลยเพิ่นอยู่เทิงหมดเทิงเนี่ย
เออ
เดียวกัน
ค่ะ
เออเออแม่น
อีแม่อีผู้นี้อยู่ล่าง
ผีแฝดบ่ค่ะ
ผีแฝดครับ
ค่ะ
อืมผีแฝดเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม อืม
บาดนี้คุณพ่อสิตีตัวเลขตัวใดให้ FC ทางบ้านคุณพ่อคันฝันแบบนี้
อืม เพราะว่าคนตายเนี่ยมันก็ศูนย์อยู่แล้วเนาะครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าคนตายอยู่แล้วมันศูนย์บาดก็ผู้เฒ่ามันก็สิเก้า
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ผู้เฒ่ามันก็เก้าอยู่แล้วเอาเด็กน้อยก็หนึ่งก็ตีเป็น091ครับ
โอ้091เนาะคุณพ่อเนาะ
เพราะว่าผู้เฒ่านั่นก็เป็นเก้าเนาะ
091 เก้าครับ
บ้านนี้ตายนี่ก็เป็นศูนย์จังซี่บ่ค่ะ
ตายก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว
เด็กน้อยก็เป็นหนึ่ง
อืม
เด็กน้อยก็เป็นหนึ่ง
ค่ะ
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 <coughs> คือบ้านเลขที่ของผมก็คือ
ก็เลยตีเป็น 091
87/1ครับ
โอ
บ้าน้เลขที่
87/1อายุของคุณพ่อเท่าใด
87/1
ก็
เนาะค่ะเดี๋ยวนี้
70 ปีครับ
ได้ 70 ปี
70 ปีเต็มเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าส่วนตัวเลขที่ตีให้นี่ก็คือ
ค่ะ
ครับ
091 หรือว่า
เนาะ
FC สิเอาเป็น911ก็ได้เพราะว่า
ก็ครับแล้ว
ค่ะ
ผู้เฒ่าเก้าเด็กน้อยนี่ 11
แต่ครับ เฮาค อยปีคอยแต้ว
ค่ะเป็นแฝดกันเนาะ
เป็นแฝดกัน
แปลวนะครับ
ค่ะ
เนาะค่ะท่านผู้ชมหรือว่าเอาเป็น011ก็ได้
ปีเอาแปลวครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่สิแปลสิตีเนาะ
แล้วแต่สิแปลสิตี
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคนเฮาบางเทื่อก็อาจจะตีจะแปลบ่คือกัน
ไปครับ
ค่ะ
ค่ะ
แมน
เนาะคุณ
แต่
แมนครับ
ตาเนาะ
ว่า
แมนครับ
ค่ะ
ลักษณะนี้ลุงกับฝันจังซี่แม่น
แม
อ่า
่
บ่ค่ะ
ครับครับ
นค่ะ
เพราะว่าอยู่เทิงเฮือนนี่
ตัดหน้าตัดหลังเอาก็ได้เนาะค่ะเนาะ
อืมครับ
หลานน้อยอยู่เทิงเฮือนกับประเด็นหนึ่งกะ
อ่า
ค่ะ
บ่มีชีวิตเนาะเพิ่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
นก็เป็นแฝด
อืม
ค่ะ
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 ครับ
แต่
ก็อาจสิเป็น011ก็ได้
ค่ะ
อืม ครับ
บ้านนี้ย่าผู้ที่ตายแล้วเขาอยู่ตาราง
ค่ะ
อืม
ผู้อีย่านี่อยู่ตาราง
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะถ้าไปบวกกันกับแฝดนี่ก็911ก็อาจ
เฒ่า ผู้เฒ่าก็เป็น
ค่ะ
สิได้
ก็เป็นได้คือกันครับ
เก่าเนาะ ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
อืม
ค่ะ
คุณตาเนาะแต่ว่าสำหรับตัวเลขที่คุณตาตีให้นี่ก็คือ
ครับครับครับ ครับ
ค่ะ
091 อายุของคุณย่าที่เสียชีวิตไปแล้วนี่คือ75ปี
อืม 75
เนาะ
ค่ะ
ปีครับ 75
หรือว่าตายไปแล้วเอา075ก็ได้เนาะ
อืมครับ
ค่ะ
ท่านผู้
ค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
ชมเนาะ
เพราะว่าผีเนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าเพิ่นตายไปแล้วเพิ่นเป็นผี
เพิ่นตายไปแล้ว
เนาะ
อืมครับ
ก็เป็นศูนย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องเล่าวความฝันของคุณพ่อหนูเนาะค่ะเนาะฝันมื้อใดนี่คุณพ่อ
อืม ครับครับ เมื่อคืนเนี่ยครับ
ฝันมื้อคืนเนาะค่ะเนาะ
ฝันเมื่อคืนเนี่ย
แต่ว่าส่วนโตวของคุณพ่อนี่มักนี่ก็คือ091นี่ละ
ครับ
อืมค่ะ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 ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อหนูเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝัน
ครับ
ให้ FC ทางบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณ
ค่
ครับครับ
ค่
ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของพ่อหนูเนาะค่ะ พ่อหนูนี่เพิ่นฝันเห็น เด็กน้อยสองคนเนาะค่ะเป็นเด็กน้อยฝาแฝดเพิ่นว่าเนาะค่ะแต่ว่าพ่อหนูนี่เพิ่นเอิ่นว่า ผีแฝดเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นเอิ่นผีแฝดค่ะเพิ่นก็ให้หาแม่ย่าเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเด็กน้อยเพิ่นก็ให้หาแม่ย่าเด็กน้อยสองคนเป็นเด็กน้อยผู้หญิงเนาะค่ะท่านผู้ชมตัวเลขของเพิ่นก็091 011 911กะ บ้านเลขที่ของเพิ่นกะ87/1เนาะค่ะท่านผู้ชม กะ30ธันวา2566ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆแนวทางดีๆเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ